ผม
สวัสดีครับมาพับกบมาพบกับ
พบกับ
แมทชิ่งแวนการ์ด โอเวอร์เดรส หรือแวนดีนะครับตัวเมื่อไหร่แล้ว
เอ๊
ไม่หมดแรงแล้วเหรออะไรพวกนี้เนี่ย
พี่เชษฐ์แลดูมีความสุขเลยนะพี่เนาะ
ครับวันนี้วันเสาร์ที่22
ไม่มีความสุขเลย
กุมภาพันธ์นะครับนี่วันนี้เรามาดูแวนดีกันดีกว่าเอ้า แนะนำเข้าแข่งขันกันเลย
เนียบ เนียบเนียบ
แลดูไม่มีความสุขเลยนะพี่เนาะ
เนียบ
ไม่เอา <laughs> พี่เชษ
เล่นแดงครับ
ฮะ
เล่นแดงครับ
เฮ้ยเล่นแดงนะครับพี่เชษเล่นแดงแดงสาย
อืม
เนวาน่า
เนวาน่า
อ่า
พบกับพับกบครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่อภูครับผม
นี่ ชื่อภู
ใช่วันนี้มาเล่นเทา
ชื่อ เล่นเทา
สายคุกเขาก็เลยไม่ค่อยมีพอเขาก็เลยไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่
ขาย <laughs> มาดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับมา ระหว่างก่อนเริ่มนะครับเราขายของกันก่อนบอกสภาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์นะครับนี่วันดี VT04
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
ออกมาครับวันออกมาตอนนี้ส่งไปแล้วนะส่งไปหมดแล้วนะครับโอ้ยขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนกันมากๆนะครับฮะจริงๆว่ะ
เออให้มองกล้องไงจะได้
แล้วก็ตอนนี้
เก้
ใครสนใจ ทั่งนับพลัง
เฮ้ย
แก้ไหมแท่งนับพลัง
นี่
ตอนนี้มีจำหน่ายกันอยู่นะครับ ทุกช่องทางทั้งหน้าร้านและออนไลน์นะครับ มาดูการแข่งขันกันดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวของวันดีเดือนหน้าจะเป็น LBT 02ก็คือน้องสีชมพูนะครับเขาก็จะชุด02เขาจะมาเสริมแล้วเกรด4เขาจะมาบ้างแล้วแหละ
เปลี่ยนสาม
แล้วเก่งไหม
ฮะ
เป็นสี่ครับ
แล้วเก่งไหม
โอ้โหจะเหลือเลยนี่ tier หนึ่งอะ tier หนึ่ง
อะไร deck อะไร
เย้
tier หนึ่งครับ
นะ
ตอนนี้ deck อะไร tier หนึ่ง
ตอนนี้ได้ tier หนึ่งตอนนี้ให้ผมยังให้เขียวอยู่นะ
แมกโนเลียเหรอครับหรือว่าแบล็คเบิร์ด
สี สีน้ำเงินครับสีน้ำเงิน
อันนี้เงินนะ เชียร์ใครชอบใครก็เล่นกันได้นะครับ แต่วันนี้ครับเป็นแดงและเทาเข้า
แล้วจัดลูกเต่าไปไหน
จานลูกเต๋า
ไนท์อ่ะ <laughs> จัดลูกเต่าไนท์นะ
ไม่รู้เหมือนกัน โดนอะไรไปไม่รู้
จัดลูกเต่าไนท์
ครับ
จัดลูกเต่าไนท์ไปไหนเนี่ยปกติจะมานะ
วันนี้ก็อยู่กับจีโน่ไม่ได้เจอกันมาเสียทีแล้ว
เดือนหนึ่งไงพี่จีโน่
เพราะว่าผมไปแข่งงานนั่นเอง
ไม่จริงขี้โม้
และผมก็คือตัวแทนหมู่บ้าน
ตัวนั้นบ้านอะไร
ตัวแทนหมู่บ้าน
หมู่บ้านอะไรนะคุณเลย
หมู่บ้านวันอาทิตย์
ฮะ
ไปครับเริ่มเลยครับผมไม่สน
เอาผม
เขาเริ่มมาตั้งนาน
เชิญจั่วครับ ทิ้งครับผม
โอ้พี่เชษเล่นดราโคนิกโอเวอร์ลอดดีเอ็นนะครับ
หาคุก
หาคุกเลย
เขาบอกว่าเนวาน่า
นะ
เนวาน่าพามครับ
เนวาน่าพาม
เดี๋ยวหน้า
เออ
ได้ใส่มาปะเนี่ย
ใส่ครับใส่ นี่
ไปเลย
นี่ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เวรีน่าเห็นตรงนั้นไหมนั่นแหละที่ของนาย
บูลลี่แต่เริ่มเลยเนี่ย เฮ้ย
อ่ะแท็บ
วางเวทฟิลเลย
ชาร์จสามครับ
ตั้งบ้านนะ
ตั้งบ้านตั้ง
เกรดสองเกรดหนึ่ง
ข้อสี่ตั้งบ้าน
เฮ้ย
เกรดหนึ่ง
โอ้โห
หวานกรุบ
ผ่านแล้ว
พี่เชษบอกหัวกองนั่นใช่โอเวอร์ทิกเกอร์หรือเปล่า
หลบ
ไปแล้ว
ครับจน
แต่น้องก๊อตไปแล้วสองใบ
แวนการ์ด
เดี๋ยวเลยเหมือน
โอ้ยชี้แล้วเว้ย
เข้ามาเลย
กี่
ฮัลโหลตัวเอง
ฮิวครับ
หิวโอ้ยผิดดอก
เฮ้ยผิดดอก
โอ้โห
ดอ
วันนี้เก็บสถิติมาคุกเต็มร้านเลยครับวันนี้
เฮ้ย
ใช่ครับ
ใช่ใช่เออ
คุกเยอะมาก
เยอะมาก
เอาไป เอสพาราเดีย
เจอสองตาเลย
แล้ว นี่เขา รอดพ้นจากคุกมาเจอคุกนะ
เจ้าได้ครับผม บัตรหนึ่งจั่วหนึ่งใบเก็บสองใบบูทได้
ป่าคุกกับคุณเจอกันเอง
โอ้โหเกียร์สองทุก boost ได้ครับมีแท่งน้ำพลังบอกไหมว่า boost ได้ทุกตัว คุณทำมายัง
มี overdrive ไหม
เนี่ยรออยู่ใน
ไม่มี
overdrive over
มี over มี over
เราได้อ๋อต่อกัน
เข้าเลย
ต่อกันไงโอเวอร์ได
โอเวอร์ไดต่อกัน
เก็บสองครับผม
โอ้ย
ผ่านเลย
ผมบอกว่าที่ขายไปไหนหมดวะ
สำหรับใครที่อยากใช้นะ overdrive อ่ะ นี่
เออ
นี่
เริ่มร้องครับเริ่มร้อง
วิธีใช้ overdrive
เริ่มร้อง
นี่มันได over
โอเวอร์บวกหนึ่งไดด้วย
อ๋อ
โอเวอร์ไดนะครับเอาไปเล่นกับบริไฟได้ เชฟบอกไม่ไหวแล้วเอ้ย ขออนุญาต ไว้หลังก่อน
โอเวอร์ได
โซ่หนึ่ง
โซเพื่อโดด ย่อ
มาแล้วเอพลเดีย
โอเคเลย
13
แห่เลย
เอาเลียตีก่อน
แห่เลยครับ
และไม่บูทด้วยนะ
จริงๆมันเป็นมุกเข้าป่ะเนี่ย
ดูเลย
ไม่บูทด้วยมันหมายความว่าไงกัน
หนึ่ง
เอาไปก่อนนี่ไง
ดอ
ก็ดอทิกเกอร์ไง
นี่ไง
เฮ้ย
อืม
เจอดาวดักไปเลยคอส
ไปเข้า
คุยอันนี้กลายเป็นโอเวอร์เข้า
มิดครับมิดโอเวอร์เข้า
โอเวอร์เข้า ไม่เข้าอยู่แล้วกันทำไมเชฟบอก
เกินไปจัดนี่ก็แซวแรงเกิน
เฮ้ยลูกเต๋าผมมาแล้วไปจานลูกเต๋า
จัดเต่าไปทางไหนครับ ทางนี้
อ๋อซื้อน้ำซื้อน้ำ
ไม่ดี
จะไม่วาง
จัดไม่วางนะจัดลูกเต่า
ว่า
จัดเต่าบอกวันนี้คนเยอะขอลางานวันหนึ่ง
อุ้ย
แล้วตีข้างเลยเพราะว่า
ที่ข้างนะครับ
คุกไม้มี
ไม่ชอบใจ ไม่ชอบใจกระซัดเลย
เกณฑ์หนึ่งเกณฑ์สองครับ
กูได้ตัวเล่นมาด้วย
อ่ะนะ
ถือว่าเป็น
เป็นไรครับ
เกมเมอร์
ผมเป็นเกมเมอร์
เกมเมอร์เกมเมอร์
ผมเป็นเกมเมอร์
อ๋อโอ้ย
พี่บอลพูดดิโดสเต็ดโดสไอ
โดนมาเนี่ย
โดนอะไรเนี่ย
เออ
อย่า
โอ้โหอันนี้ก็เก่งเหลือเกิน
ไปผวนเอง
โอ้ย
ไม่ใช่ผวนด้วยนะอันนี้มัน reverse เลย
เออรีเวิร์ส
เอาออกมาเป็นเวลีน่าครับเอสพาราโด
โดนนะสู้
อืม
สู้
ดีแล้วไม่ใช่ดีไม่ใช่เอสพาด้า
สู้
เอสพาด้า
หมายเลขที่เท่าไหร่อ่ะ
แลมโดอา
เฮ้ย
เอาหมายเลขไหนอ่ะ
รันตินา เราลงครับบ้าน
บ้านหนึ่ง
บาหนึ่งครับ
หนึ่ง หยิบอะไรครับ
หยิบเอ็กซ์แฟนดีขึ้นมือ
โอ้ยเอสพาราเดียขึ้นมือเลย
ใช่ป่ะ ใช่แหละ ใช่
อืม
อภิเชษบอก
ไคโดเคนดิก
ไปแค่นี้ดีไหม ยังไงดี
อ่ะตีเลย
เอ้ยตีเลย
13
สองไดครับ
แล้วจังหวะนี้
นี่อ่ะนี่อ่ะเต็มเลยอ่ะ
ได้ไม่คม
13
ขอ 500,000
นี่ทำอะไรได้นะพี่
ชุบโอการ์ดโอเวอร์เดสจากดอกหนึ่งใบเอาขึ้นมือ ขึ้นมือถ้าแวนเป็นเกรดสี่หรือเขาได้ชาร์จ
ขอ500,000กันมาก
500,000
เทิร์น
เอาแล้วครับ
จู
จัว
บอก
ถึงเวลาแล้ว
และเป็นเพียวเล่ครับ
โซเซรัส
โซบัสเซรันไป
ฟัง เอาไป
สนาม2มือ2ซิกสตาร์ไม่โดนเพราะว่าไม่ถูกเลือก มือ2ใบ ให้ยากจุง
เต็มเหนียว
ขออีกใบหนึ่ง
โอ้ยแถม
อืม
เชื่อคิดหนักเลย จะ
เฮ้ย
มียึกยักครับ
โอ้ยเราให้ทิกสตาร์ไปตัวหนึ่ง
ปึ้ง
ขอหัวกองไม่ใช่นะครับหัวกอง
กอง
โบ๊ะ
ไปโอเค 2 4 6บวกไป15,000
ก็ซิล่า ครับ
ตีเลยครับตีเลยครับ จะทำอะไรทำเลย
28 36 3ได้ คิดเดียว
เข้ามา
3ได้
คิ อหลัง
ชี้ให้หลังใช่ไหม
ครับ
โอเคครับ
ผ่านเลยพี่
หนึ่งแดมมา
ดำเดียวเหรอ
แดมเดียวนะครับ ให้หนึ่งแดมเท่านั้น
อืม เปิดตัวหน้าอะไร
เฮ้ย
โอ้โห
เพอร์โซนาไรครับ
สูตรนี้มันเราไม่ได้เจอกันนาน
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้จัดเริ่มงงแล้วครับ
ไม่งงครับ
เพอร์โซนา
จัดบอก ผมไม่เคยได้มาก่อน
บัสชุบสอง
ชุบสองใบโบโบ จะเป็นน้องทิกตาบุก ดุยเดี่ยว
ต้นหนึ่งตัว
โอ้หนึ่งครับ
โซหนึ่งคอหนึ่งตัว บุกแรงบุกแรง พี่เชยบุกแรง
เช็คประชากร
ตี
เท่าไหร่ครับ
27
27ครับ ไปครับ
28ครับ
28ครับ
สกิลคีครับคอโซ
ก็โซบวก2,000ให้เอ็กซ์อะไรเนี่ย
ให้เอ็กซ์เพรเดีย
ดีเลยยูเอฟเดียโซบันของลุก
อุ้ย
28
เข้ามาเลยกี้ได้
เข้าเลยครับ
เดาได้เช็คตรงนี้ว่าไง
บึ้มบัม ดอไปก่อนหนึ่งที
ต่อจัว พาวไปไปไปพาว
ขอฟังก่อน
25 25 25ให้นี่เลย
โอเคได้หนึ่ง
หนึ่ง damage ครับ
เกียร์สองครับผม
โอ้โห
สีแดงสีแดงมาเว้ย
25
25ครับ ไปครับ33ครับ
35
35ครับ 33 35ครับ
เข้าเทิร์นภูครับจัวครับโบ๊ะ
อืม
เนี่ยตอนเดินบอลเลยตอนเดินบอลเลยเว้ย
แหวนตีข้างเลย
สัตว์ข้างเลยครับ
โอ้
บวกแค่หมื่นก็พอ
อืม นี่เท่าไหร่นะ31
31ครับ
11ครับ
อืม
31
สัตว์ข้างเลย
ดีเลย
PG ให้
อุ้ย
มาเป็น PG Art คนไทยครับ
ข้าง
รักจริง
แต่
ชื่ออะไรครับ
ไม่
ว่าไม่ปั๊มทองนะน่าเสียดาย
ชื่ออะไรครับ ใช่ครับชื่ออะไรครับ
น่าเสียดายที่ไม่ปั๊มทอง
ตัวนี้ชื่ออะไร
มีใบเดียวแล้วไม่ใส่อ่ะ
ขึ้นบันไดครับผม
น่าเสียดายครับ
แล้วสามได้เช็คตรงนี้ว่าไง
สามได้คีครับ
โอ้ย
ตอนนี้เลย
แล้วมีฮิวไหม
ครับ
เจสี่
โอ้โหไม่มี ไม่ ยังไหวครับ
เมื่อกี้ออกข้างใช่ไหม
ใช่ครับออกครั้งนี้
เอาข้างทุกอย่าง
ไปครับ
ตีข้างต่อ 30,000อุ้ย 33
โอ้โห รักจริงรักจริง
ครับ
เป็น 33
ถ้าเธอรักฉันจริง
เอาเลยมาเลย
โปรทิ้งฉันไปเอ้ยฮะไม่ใช่
อืม
นะครับ มาครับมาหาเนวานูครับ
แล้วไหล แต่ไม่มีบาร์ให้ยีเดียมมันเองแต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับแดงมีไงแดง โกโจไง
อีมาเดโม
ต้องตีฮิตแล้วนะ
ฮะ เหมือนใส่อะเหมือนใส่อะอุ้ยแล้วเปลี่ยนร่าง
นี่ครับเป็น FRDI ใบครับ
เปลี่ยนร่างอะไรครับว่าเฮ้ย
โอ้โห
มา
สุดลับ
บุกนี้เลย
กันบึ้มบัมบึ้มบัมเลย
สุดลับ
มากันแบบบึ้มบัมบึ้มบัมเลย
เชฟบอกถ้ายัง
18
18ครับ
แล้วบูทเลยครับ18
นี่เท่าไหร่
17
ครับ17ครับจัดไปครับ1 damage ครับชี้นิ้วแบบนี้
โอ้ ย
จัดไป 1 damage ครับ
อ่า
17
ผู้เล่นคุก ตอนนี้รู้สึก
ไว้ก่อน
intercept ครับ
ว่าไงครับ
ก็โซบวก 2,000ให้
เปลี่ยนรูปปกอะนะ
ชิคไม่มีเลย
2,000ให้แวน
2,000ให้แวนครับ
พันให้แวนครับ
แวนออก
ตี ถอดโซ่สองลุกสองตัว
แวนตีเท่าไหร่ครับ
ลูกก๊อฟ
20
20ครับแต่ให้ PG เลย
เช็ค
ไปครับ1ครับ2ครับฮิวครับ
คิว ฮิวพาว ครั้งนี้ ขี้
โอ
โอ้โ
ทีครับ
้ย
ห
พาวข้างนี้หมดเลย
โอเคครับยัดข้างเดียวครับ
13
นี่อะไร
33
เคลียร์ครับ
คิดหนักไปไหน
ยังไงดี
คิดหนักนี้หนึ่งมากัด 5,000และ
การ 5,000ครับ
33
หมายความว่า นี่ไง
ไปครับ
โชว์หนึ่ง
ขอโซนครับ
ลบไป15,000ผม
มา
เหลือ18
เหลือ18โอ้ย10โอ้ให้ดอใบเดียว โอ
อ่ะละ
้
โอ้ย
และอย่างนี้หมายความว่า
หมายความว่า
เทิร์นจั่ว ไลท์ครับ
กอง
กับบาโซเพียวไลท์เพียวเล่
ปุ๊บปับปุ๊บปับ
สนาม2มือ2โซ2โซไม่มีไม่เป็นไร
ปนมือปนใจ
และ vanguard ทำยังไงดี
กลางดูก่อนตรงนี้ ซัดเลยครับ
แวน
ต้องสัตว์แล้ว
กี่ใบอ่ะ
เข้า
โอเค
เข้าด้วย
โอ
ตอ้นนี้ว่าไง
เข้าเลยเข้าเลย
โอเวอร์ไหม
อืม
ขอหน่อย
เข้าเล
โอ้โ
โอ้โห
ย
ห
เข้าเลย
ไร
เข้าเลย
แล้วไลค์อีกแล้ว
ไล่เป็น มหาเนวานะ
รู้สึกว่าวันนี้พี่เชษเขาไลค์เกสี่บ่อยเหลือเกิน มีทุกเกมเลย
ไม่
แล้วไลค์ซ้ำๆอย่างนั้น แล้วยิงไม่หยุด หยุดไม่หย่อน
บาส
ขอตบานหนึ่งครับ
แล้วพี่เชษบอกไม่เอาอะไรแล้ว
นี่ครับ
บอกมาอู้
มาเป็นแก๊งอะ
ดับเบิล
ถ้าพี่เชษโหดกว่านี้คือจะมีคีเทคอีไวหนึ่ง
หน้าหอโอเค
ซ้ำอีกที
กูไม่ได้ชุบปะดิ อ่ะ13
สกิดก่อน13ขอแค่5
13ครับ
บาท
5 บาท
นี่เท่าไหร่พี่
13บูท18
บูทเป็น18นะครับ
13โบทเป็น18ก็บท
เริ่มต้นเลย
33 เอาไปได้
นับกองได้ไหมพี่ผมขอนับกองนะ
เดี๋ยวนี้ นับได้ครับ
ได้
เดี๋ยวให้จัดนับให้ก็ได้ครับเดี๋ยวจัดนับให้ครับ
ครับเมื่อกี้ผมถามจัดว่าการนี้ชื่ออะไรจะไม่ตอบเลยนะ ไออาร์ไทยอ่ะ
12
ทีนี้อยากนับ แล้ว12คิดว่าไง
พี่คิดว่าผมรอดไหม
เป็นสัดส่วนที่
เฮ้ยรอดอะไร
เป็นสัดส่วนที่น่าจะโอเคสุดแล้วนั้นในการ
เล่นออกอะ
ล้านคิวหรือเปล่า
เล่นออกทิกเหรอ
แล้วนับตอนใหญ่เลยอ้าวแล้วยังมีโอกาสอยู่
เล่นออก
พี่คิดว่าผมรอดไหม
ตราบที่เท่าที่ยังมีลมหายใจก็แปลว่ายังมีโอกาส
แล้วออกเป็น over trigger
อะไรวะนะ ร้องนะ
ถ้าออกนี่คือจัดเรียงนะครับ
จัดเรียงอะไรครับ
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยครับ
over trigger ปะโอเวอร์ปะ
ว้าว
ว้าว
โอ้โหไม่มีเลย
โอเค ดูหน่อยดิ
พึบอ่ะ
ลึกหน่อยลึกหน่อย
ลึกเลย
อะไรเนี่ย
เย้
อะไรเนี่ย
เฮ้ย คุณแฟรงค์บอกคุณแฟรงค์เขานี่มี
ไม่มีโอกาส
นี่
คนทำแดงได้แล้วนะ
มีคนทำแดงกันแล้วนะครับ
โอ้ยแล้ว
เนี่ย
จะได้อะ
โอ้โหได้ฮิวฮิว
ได้เยอะได้ฮิว
เฮ้ยขอมือขอดูหน่อยขอดูหน่อย
แล้วพีจีอยู่ใต้กองสองใบ
มือ มือนี่ไงมือนี่ไง
นี่เอามาแล้วนี่แอบอยู่นี่
อยู่นี่
จบแล้วครับยินดีด้วยครับ
ไม่มีอะไรละ
ในที่สุดสีแดงก็ทำ quest สำเร็จเป็นครั้งที่ 2แล้วโอ้ยสีแดงที่ทำได้เลยนะ
เย้
อยู่นี่สีแดง
ตอนแรกเห็นออเดอร์ตอนแรกที่ผมเห็นออเดอร์ในมือ ผมนึกว่าออเดอร์ขังหลัง
เฮ้ย ดูสีหน้าเขานะตอนก่อนเริ่มเกมกับตอนนี้นะ
เออ <laughs>
โอ้ยเหนื่อย
เอาอย่างนี้นะก่อนจากกันไปเราขายของอีกทีนะครับสำหรับ BTC อย่างที่ว่านะครับตอนนี้ของมาแล้วส่งเรียบร้อยแล้วแล้วใครยังไม่มีใคร สั่งกันได้นะครับ04 DBT 04นะขีด1ขีด2แล้วก็แยกในชั้นต่างๆส่วนด้านหน้าครับ LB เฮ้ยรู้เห็น
ไม่เห็น
LB 02นะครับสีชมพู ออกนะครับต้นเดือนเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวบริษัทเขาแจ้งอีกทีแล้วก็
เฮ้ย อะไรนะ
DCP 05 พีกันแล้วยาวๆเลยเดือนพฤษภานะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
10
มาแล้วครับ
บายบายครับทุกคน
ไม่ตอบ
ไหนๆทุกคน
บายบายครับทุกคน
บริไฟอันนี้เอาไหนครับ
ไอ้นี่เอาคลิปหน้าวันที่26ไงเจอกัน
โอเค